Hello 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft อีกแล้วนะครับท่านดูซิว่าพี่อู๊ดสร้างอะไรโอ้โหสร้างตามคำขอนะฮะนั่นก็คือสร้างโรงแรมที่สูงสูงใหญ่ๆโอ้โหสุดยอดมันแล้วโรงแรมเนี้ยโอ้โหดูก่อนดูก่อน โอ้โหสูงจริงๆนะฮะตอนนี้พี่อู๊ดจะทำทั้งหมด9ชั้นนะฮะแต่ว่า โอ้โหรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ โอเคตอนนี้ได้ห้องมาแล้ว <laughs> ทดสอบห้องก่อนห้อง201นะฮะต่อไปจะเป็นห้อง202โอเคติดป้ายก่อนดิเดี๋ยวลืม โอเคนะห้อง202นะฮะ วิธีการพิมพ์ห้องก็202กดถูกโอเคได้แล้วเห็นไหมเห็นไหม2101 202โหห้อง201นี้จะเป็นห้องที่ โหมองวิวได้แบบเกือบจะ360องศาเลยนะฮะนะดูสิดูสิ เห็นสัตว์ในฤดูหนาวด้วยห้องนี้เป็นห้องสำหรับผู้ที่ต้องการพักในฤดูหนาวนะฮะมาห้องนี้ได้เลยเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยเจ๋วไหมเจ๋วไหม โอเคนะเดี๋ยวเราจะสร้างไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆนะเราจะไม่สร้างทั้งหมดนะฮะเพราะเดี๋ยวพี่ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมก็คงจะปิดก่อนนะฮะเพราะว่ามันยาวเกินดังนั้นจึงสร้างสั้นๆก่อนพอเสร็จแล้วจะค่อยเอามาให้ดูนะฮะ ต่อไปจะต่อเติมห้องนะฮะต่อเติมห้องวิธีการต่อเติมห้อง ก็ขนาดห้อง 5x5 เห็นไหมนี่1 2 3 4 5โอเคนะฮะ 5x5 แบบนี้ปึ๊บปึ๊บ อาจจะเข้าไงวะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นประตูนะฮะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมเห็นไหม แล้วเราก็กั้นห้องเลย ผนังกั้นห้องแบบนี้นะฮะไม่ยากเลยใช่ไหม ว้าวสุดยอดเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประดับทีหลังใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรให้มัน พร้อมเลยนะท่านผู้ชมดีไหม อ่ะใส่ ไม่ได้เข้ามาก่อนอันนี้อะไรครับ203ใช่ไหม โอเค นี่203มาละ ต่อไปนะฮะก็ห้อง204นะ ทำเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม นี่แบบนี้ปึ๊บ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  เรียบร้อยใส่ประตูทางเข้า ต่อไปก็เป็นแบบนี้ปึ๊บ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 โอ้โห นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่เรียบร้อยแล้วทำเร็วไหมโห โรงแรมของพี่อู๊ดนะฮะดูสิฮะ โอ้โหอีกหลายชั้นเหลือเกินนะฮะตรงกลางเราก็จะเป็นคล้ายๆเป็นสวนหย่อมเนาะ มันจะได้ดูเขียวนะฮะแล้วก็กระจกล้อมรอบเลยเห็นไหมสวยไหม สวยไหมต่อไปเราก็จะทำ ชั้นที่3แบบนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนว่าแนวทางจะไปอย่างไรนะในการทำห้องโอเคส่วนอันนี้ก็เอาไว้เดินชมวิวก็ได้นะตรงนี้เดินชมวิวนะฮะ อันนี้นะครับเป็นอะไร วันนี้จะเป็นกระจกนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่สามารถที่จะมองลงมาได้เลยอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมเห็นไหม ปุ๊บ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  ติดกระจกนะฮะเพื่อจะได้มองมาที่สวนหย่อมได้ กันคนกระโดดด้วยนะเผื่อใครคิดจะฆ่าตัวตาย กระโดดจากที่สูงนะฮะ ก็คงไม่ขนาดนั้นมากนะฮะกันคนตกด้วยเผื่อใครมีลูกโอ้โห พาลูกมาเนี้ย เด็กกำลังซนเนาะโอ้เดินไปเดินมาตกโอ้โห ก็จะกลายเป็นข่าวได้นะก็ต้องทำกระจกกั้นหน่อยนะกันคนตกไว้เลยผิดซะเลย ไม่เป็นไร โอเคแบบนี้นี่เองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่อู๋ก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวจบก็จะบอกแล้วกันนะว่าจบตอนไหนนะ <laughs> โอเคเนาะ อันนี้ก็คือการสร้างโรงแรมนะฮะที่เลิศหรูมากๆไม่อยากจะบอกไอ้ตรงนี้เป็นทางแล้วกัน นี่ ปิดแค่นี้พอ เอาให้รู้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวยไหมสวยไหมโอ้โห อันนี้ นี่นะฮะ เดินไปดูก่อน โอ้โห สวยมากท่านผู้ชม โรงแรมนะของพี่อู๊ดนะฮะเป็นไงบ้าง แจ๋วไหมโอ้เดินดูก่อนเดินดูก่อนนะฮะ <laughs> ปึ๊บ อ่ะเฮ้ยเลยกึ๊บอุ้ย ปึ๊บ นี่เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งห้องนี้กันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคเอาเตียงไหมเอาเตียงไหมมีเตียงเปล่าวะเนี่ย โอเคมีนี่โอเคห้องนี้ต้องเอาแบบหรูๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชมดีไหมดีไหม ฟืบ ปึ๊บปึ๊บตรงไหนดิ นี่ โอ้โหดูสิ นอนตรงไหนดีวะ เดี๋ยวกันนะหันแบบไหนดีเฮ้ยแบบนี้ก็ดีนะฮะมองแบบ ติดหน้าต่างเลยอะดีไหม เนาะ ดีไหมเนี่ยเอ้ยอย่างนี้ดีกว่า นี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงกลาง นี่แล้วก็ท้ายเตียงแบบนี้โอ้โห แจ๋ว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  นี่เป็นไงบ้าง อุ้ยถ้าได้โรงแรมจริงๆแบบนี้เจ๋งมากเลยนะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหดูสิมองเห็นหิมะด้วย มองเห็นกวางมูสด้วยนะท่านผู้ชมโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะ คืบหน้าเมื่อไรก็จะมาทำต่อมันนั้นฮะจะมาโชว์ต่อเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะท่านผู้ชมเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าว่าหน้าตาโรงแรมจะเป็นยังไงฮะ ดูแต่ข้างในฮะสวยไหมล่ะ สวยเหลือเกิน โอ้โหสูงมากเลยนะดู ว้าวโรงแรม แจ๋วไหมแจ๋วไหมดูให้รอบเลย นี่อุตส่าห์ตั้งใจนะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์เยอะๆหน่อยนะท่านผู้ชมจะได้มีกำลังใจในการทำครั้งต่อไปนะอันนี้เป็นห้องนะ โอ้โหหรูจริงๆโอเคเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวทำเสร็จก็เอามาโชว์ต่อไม่ต้องเสร็จหรอก คืบหน้าแล้วก็เอามาโชว์ต่อ แค่นี้ก็โหเหนื่อยแล้วครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายไปละ